ต่อด้วยสีเหลืองนะคะ ไม่หยุดรอ อ่ะคราวนี้นะคะสีเหลืองของเรา ได้นำขบวนพาเหรดเข้าสู่ พิธีของเรานะคะที่โบสถ์นะคะนักเรียนคะผ่านท่านประธานของเราอย่าลืมนะคะว่าทำอย่างไรนะคะต่อด้วยสีชมพูเลยค่ะ สีชมพู ส่งไปทางที่ได้แล้วนะคะสีชมพูมีที่สีชมพูบ๊ายบายโอ้โหโอ้โหหัวเลยอ่ะกำลังกำลังให้คะแนนอยู่เลยนะคะตอนนี้เดี๋ยวเราจะเดินวนกันอีกหนึ่งรอบนะคะโอ้โหโอ้โหมีเด็กนักเรียนด้วยขอบคุณมากเลยนะคะนี่คือเข้มแข็งมากเลยสีชมพูสีม่วงตามเลยนะลูก อ่าเดินเลยค่ะสีชมพู สีชมพูขยับหน่อยค่ะสีชมพู สีชมพูค่ะเดินหน้านิดนึงค่ะลูกอ๋อกำลังถ่ายรูปอยู่นะคะอ่า สีม่วงค่ะซ้ายขวาซ้ายซ้ายสีชมพูว่าไงคะสีชมพูบ๊ายบายสีชมพูสู้ไม่สู้ โอ้ยไม่มีเสียงเลยสีสีชมพูสู้ไม่สู้ อ่า สีม่วงสู้ไม่สู้ สีเหลืองสู้ไม่สู้ เออขอเสียงหน่อยเดี๋ยวให้พายุมันไปเราจะได้เดินทางต่อไปของเราได้ อ่ะสีม่วงเป็นไรครับวันนี้มาเป็น ใครเหลืองเหลืองขยับนิดนึงค่ะเหลืองอ่ะสีม่วงจะเสกครูออฟเปล่าเสกท่านกรรมการไม่ได้นะคะลูกอ่า สีเหลืองขยับหน่อยค่ะสีเหลืองอ่าเดี๋ยวเราเดินอีกหนึ่งรอบลูกโชว์ความสวยงามฝ่าแต่งหน้าแต่งตากันมาตั้งแต่ตีสองตีสามนะคะเราต้องเต็มที่ในวันนี้อ่าสีม่วงเดินค่ะ โอ้โหแม่มด โอ้โห อ่ะชมพูเตรียมเลยค่ะชมพู สีม่วงผ่านของเราไปแล้วนะคะ ผ่านท่านกับประธานของเรานักเรียนทักทายได้สีม่วงดลงอะไรคะเนี่ย อ่าฮะ ว่าไงคะสวัสดีท่านประธานนิดนึงคุณเป๊ปซี่บอกอ่ะ เรียกเสียงคะแนนหน่อยสิสีม่วงสวัสดีท่านประธานนิดนึงค่ะสวัสดีค่ะ โอ้ เออ เดินต่อไป เดี๋ยวเราเดินอีกหนึ่งรอบนะคะเดินหนึ่งรอบเพราะตอนนี้ตัดสินยังไม่ได้คะแนนยังไม่มานะคะคะแนนพาเหรดของเรายังไม่มานะต้องอีกหนึ่งรอบแล้วก็รอบบ่ายถ้าเหตุการณ์เราปกติดีเราจะมาที่กลางสนามอีกหนึ่งรอบเป็นการตัดสินเลยนะคะวันนี้นะ เอาม่วงเดินค่ะม่วง จะเสกคาถา ยิ้มหน่อยค่ะมาท่านประธานนะคะ นักดนตรีคะเข้มแข็งเข้มแข็งถึงแม้เราจะเหนื่อยแค่ไหนเราก็ไม่ย่อท้อต่อความลำบาก เราจะผ่านพ้นไปด้วยกันนะรู้แพ้รู้ชนะนะคะวันนี้กีฬาของเราวันนี้เกมปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของเรา ยับเท้านะคะลูกชายลูกสาวของแม่เออ วันนี้ทำอะไรถูกไปหมดไม่มีใครทำอะไรผิดอ่าเป็นวันของพวกหนู นะคะถ้าเกิดผิดพลาดท่านใดของกรรมการขอน้อมรับไว้คนเดียวนะคะวันนี้นะคะการกีฬาของน้อง พ่อพ่อ นะคะวันนี้พวกสีไม่มี นะคะขอให้เต็มที่ สีเหลืองสีเหลืองสีเหลืองของเรา ไปพี่หมอขาพี่หมอขาไปทำงานพี่หมอขา นั่นแหละ อ่า นะคะพี่พี่แตงโมเป็นสีเหลืองสีเหลือง เออ หาได้รับส่งเสียงนิดนึงสิคะ นะโอ้ยน่ารักจังเลยอนุบาลอ่ะโอ้โหนับถือถูกน่ารักนะนี่ยิ้มหวานด้วยนี่นะอ่าท่านประธานอย่าลืมทักทายนะคะนักเรียนเป็นการเก็บคะแนนไปในตัวนะบอกแล้วนะเวลาเรามีอะไรสโลแกนเกี่ยวกับพาเหรดของเราพูดได้เลยนะคะนักเรียนไม่ต้องอายวันนี้แสดงออกมาให้เต็มที่นะคะอ่ะ แป๊บนึงนะคะสีม่วงอ่าสีม่วงเดินระวังระวังชมพูอยู่โอเคไม่เป็นไรอ่าสีเหลืองเดินค่ะ อุ้ยผ่านท่านประธานแล้วอนุบาลทำอย่างไร สีเหลืองผ่านท่านประธานทำอย่างไรคะพี่วิวนะคะพี่วิวค่ะเออพี่น้องอยู่ไหนเนี่ยพี่น้อง เอออ่าต่อไปเป็นสีชมพู อ่าสีเหลืองมีอะไรเนี่ยมีอะไร ไม่มีพูดเลยเหรอ โอ้สีชมพู เรามาเข้าสู่ประพิธีของเรา มานี่เอง สีชมพู ซ้าย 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 สักครู่ค่ะสักครู่ขบวนเราเยอะมากนะคะปีนี้นักเรียนของเราเยอะนะคะแต่ละสีนะ เยอะจริงๆนะคะอ่ะสีชมพูบ้างนะคะสีชมพูสีชมพูสู้ไม่สู้ โอ้ยไม่ได้ยินของครูบอลพูดเหรอสีสีชมพูสู้ไม่สู้ เออส่งเสียงนิดนึงสิส่งเสียงหน่อยเพราะมันเหงา อ่า ผ่านท่านประธานทำอย่างไรอย่าลืมพระครูวิวนะคะอ่าอย่าลืมนะคะเรียกเรียกคะแนนกับท่านประธานหน่อยท่านประธานเป็นผู้ตัดสินนะคะสองท่านนี้นะคะ สองท่านนี้คุณคุณจริงว่าไงคุณจริง เออคุณจริงคุณจริงส่งเสียงหน่อยส่งเสียงหน่อยนะคะแม่สีของเรา เราไม่ต้องย่อท้อกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น นะคะเดินชมพู เอาว่าไงคะอนุบาลค่ะสวัสดีค่ะ ชมพูน่ารัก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 เออครูชัยพัฒน์ขอคะแนนแล้วครูชัยพัฒน์นั่น เป็นไงล่ะ นักดนตรีค่ะจัดแถวเขาเขาไม่ได้ลูกให้เขาเดินได้หน่อยค่ะโอเค สีม่วงของเรามาแล้วจะมาในอะไรคะแม่มด แม่มดโอ้โหวันนี้สาวแพรเราสวยจริงๆโอ้โห ไม่คาดคิด ว่าพี่พี่แพรของเรามองสาวมาแล้วนะคะตอนนี้ก็จะมาศึกษาที่นอกไปแล้วนะคะมองสาวของเราอ้าวว่าไงคะว่า ขนาดทำไมคะอายิ้มค่ะยิ้มคุณหนูบอกให้ยิ้มยิ้มไปช้าสีม่วงสู้ไม่สู้ มันต้องอย่างนี้มันต้องแบบนี้นี่แหละอ่า แต่ถ้าไม่ทำไม่ไปจุ๊บจุ๊บจุ๊บปี้ได้หมดอ่า อ่านักเรียนตีไปก่อนนะคะรอสีม่วงจบนะคะนักดนตรีของเราเข้มแข็งเข้มแข็งเข้มแข็ง เดี๋ยวเดี๋ยวสักวิลูกเสียงวิ่งเรามีเหลืออยู่ อ่ามามาสีชมพูตามแม่สีมา นั่นแหละ เจ้าโอ้โอ้โอ้ โอ้สวยงามมากเลยกระทากรป้ายสีวันนี้สวยจริงๆนะคะ สวยมากสวยมากขอชื่นชมนะคะนักเรียนที่เรียนได้ทุ่มเทกับสิ่งวันนี้ที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นวันนี้นักเรียนต้องมีความสุขนะคะสีม่วงเข้าที่แล้วนะคะสักครู่นึงเดี๋ยวชั่วโมงนะคะสักครู่สักครู่ อ่าจัดขบวนตัวเองให้เรียบร้อยก่อนลูกหลังจากนี้เราทำพิธีเปิดกันนะคะ อ้าวซ้ายขวาซ้ายโอ้คุณกินคุณกินเต็มที่จริงๆเลยแม่สีสีชมพูของเราของรายการให้คะแนนไม่ถูกเลยนะคะตอนนี้นะคะคุณหนูเราก็ไม่ย่อท้อไม่หวั่นไหวเหมือนกันนะคะชมพูนี้ สีเหลืองนะคะสีเหลืองสีเหลืองสู้ไม่สู้ โอ้เสียงอ่อย ชมพูสู้ไม่สู้ เออสีม่วงสู้ไม่สู้ เออ ขอเยอะเท้าขอเยอะเท้า ทั้งหมดตรง